แม่ถ่ายยูทูบแม่ แม่กำลัง ทำหญ้าให้งัวอยู่นะครับทำหญ้า <laughs> ยกหางลงครับยกหางลง หลังจาก ไปตัดหาง ไม่ใช่ไปตัดหางไปตัดแสลกออกนะครับผม แล้วก็จะทำการยกหางลงนะครับ เพราะว่าอยู่อู่ช่างไม่มีลอก เลยได้เอามายกลงเองที่บ้านครับ เราต้องตัดสายไฟออกก่อน ตัดสายไหนเนาะ ยกหางลงเองนะครับ เราต้องตัดสายไฟออกก่อนครับผม
เหลืองเว้ย
มันต้องตัดในกระสีตัวนี้
ตัดในกระซี่ออกอันเดียวตัวนี้มัน
บอกมันต่อไม่ได้อยู่ดอกนี้มัน
ตัดแต่กระซี่ออก
ผีได้ตัดผีแล้วพี่
กระซี่ออกตัดตรงนี้ตัดออกนี้มันก็บ่ได้มาแต่ปุ่นหรอกนะ
เอารถแมคโคร ตัวเองยกลงนะครับ สตาร์ทเลย เอาติดอะไรหรือเปล่าลองดูก่อนลองดูก่อนติดอะไรหรือเปล่า ไหนบ่ มันคาอะไรไหมมันคาวะสั้น <laughs> ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ค่อยๆยกเด้อ ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว บ่ได้เดี๋ยวเอาวางลงวางลง วางลงก่อนวางลงก่อน น็อตบ่นี่ตีเลย โอ้ย ยังไม่ทันได้ตีน็อตออกนะครับ4ตัวนี้โอ้ยงานเข้าเลย กี้ติดน็อต4ตัวนะครับ เลยยกไม่ขึ้น เอาลองยกใหม่ดูครับผม ยกเบิ้งพ่อยกเบิ้ง ข่ายังบ่ เดี๋ยว พอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน โอ้ อ้าว ถ่ายให้มันเห็นเบิดน้ำ
แล้วสิ วิ่งออกเอาเนี่ยเอาเพิ่มมันก็เนี่ยมันไปเรื่อยๆมันกินบ่มัน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายให้เห็นคนด้วย พี่โดมเป็นยกมาบอกเลย
พ่อ ว่างมันค่าดากมันค่าตรงดากมันดาก
โอ้มันอย่างนี้มันอย่างนี้
เนี่ยละเอา ออกจากกันแล้วติดย่อจริง
โอ้ว่างเลยว่างเลย อย่ามาถ่ายไก่คนเดียวแม่เขาเสียเบิ้ง เป็นยังไง ติดหางนะครับผม ซูมไปที่หางในแม่ นี่ไปที่หางนั่นแหละนั่นแหละ ลงก่อนลงก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้โห พี่โอ้ รถแรงเลยพี่โอ้ รถแรงเครื่องแค่หือหาผมบอก
ไม่สักก็อยู่ว่าท่านอะไร ว่าท่านอะไรอยู่มือยกเลยท่านละ
โอ้
เอาไปเอาแต่เอาไปห้องแต่กันที่ต้องเลี้ยงมันก็ได้
เดี๋ยวบอกว่าเนี่ย บอกว่าเนี่ยยังก่อนค่ายังบอก โอ้เป็นยังเขาเยอะพ่อ
แรงมากเลยพี่น้อง
เล็กห้องเล็กมาใหม่มาห้องกัน โอ้มันอยู่แจ๊คของกูแล้วพูด อยู่แจ๊คมันถึงข้าวหันตรงนี้ ค่อยๆเด้อ ค่อยๆค่อยๆเด้อพูด ลงลงลง
เดี๋ยวดิ
ลองมันหลุดใส่เด้อลูก ไอ้นนท์
ว้าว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 
ไอ้นนท์ต้องออกใกล้ๆแน่ลูก
ว้าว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 เอาเร็ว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  ว้าวว้าวว้าวมันจะถึงมันไม่โค้ ยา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 
เขาบอกให้ยากกะยา
มันจะแน่หรอ ว้าวว้าวมันจะหัก ว้าวว้าวว้าวเร็วเร็ววางลง
โอ้ย
วางลงโอ้ย
พอตัวจะมัน
บอกไม่ฟังนะแม่เนาะ บอกไม่ฟังนะครับพี่น้อง บอกไม่ฟังเลย <laughs> มันก็ดีซะเลยโก้ เอ้ยเสียวเว้ยเลยพี่น้อง <laughs> อย่าที่มันดีซะรถ พอแล้วพอแล้วพี่น้อง พอแล้วมันจะเพ่มันจะเพ่ โอ้ยมุนมาแล้วคอยพวกนี้ซีไหม เอาละเอาละ ตอนนี้สุดกระชากล่างจงนะพี่น้อง ฮาร์กเบิร์ด หมุนเบิร์ด โอ้ยจระบีโอ้ยจระบีครับ เคยผมโอ้จระบีติดมือเลยครับ บอกไม่ฟังนะครับผม บอกไม่ฟัง ย่านแต่มันถืออีหยังน่ะดอกบ่ย่านอีหยังดอก ไฟกลางก็เบี้ยวเบิด โอ้กลายเป็นตัวกุดแล้วครับ สภาพ ต้องล้างทำความสะอาดนะครับ นี่เลย พอไม่ต้องสิเปลี่ยนน้ำมันตัวเดิน เอาจอมีละ เปลี่ยนน้ำมันตัวเดินรถแมคโครด้วยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนานแล้ว โอ้กระสี โอ้ไปทางเขาหลายเติบตัวนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ให้ล้างเสร็จก่อนนะ